สวัสดีค่ะ วันนี้หมอก็มาทำเครื่อง Muscle Sculpt นะคะ ตัวสร้างกล้ามเนื้อเนาะ ตอนนี้ก็ทำบริเวณก้นนะคะ Muscle Sculpt ก็จะเป็นเทคโนโลยี HIFEM เนาะ เป็น HIFEM High Intensity Focus Electromagnetic เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่จะไปเหนี่ยวนำกล้ามเนื้อที่ก้นเราอะค่ะ ให้เกิดการหดคลายหดคลายเทียบเท่ากับการทำ Sit-up นะถึง 20,000 ครั้งค่ะ มันก็จะทำให้เกิดการสร้างกล้ามเนื้อได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คือหมอต้องการที่จะปั้นก้นนะคะ ให้แบบไม่หย่อนคล้อยให้กลมเด้ง อันนี้อันแรกนะคะ ส่วนอันที่สองเนี่ยมาสร้างกล้ามเนื้อก้นเนี่ยเพื่อทำให้ไม่ปวดหลัง แล้วก็ทำให้บุคลิกเราดีขึ้น เพราะก้นก็เป็นหนึ่งในกล้ามเนื้อแกนกลางร่างกายนะคะ หรือว่าที่เรียกว่า core muscle นะคะ ก็จะทำบริเวณก้น แล้วเดี๋ยวก็จะทำบริเวณท้องค่ะ ก็เนื่องจากงานของหมอนะคะ เป็นงานที่ต้องยืนนานนั่งนานนะคะ ก็พออยู่ไปสักพักก็รู้สึกว่ามีอาการเริ่มแบบปวดหลังนะคะ ก็คุณหมอนักกายภาพก็แนะนำว่าจะต้อง ออกกำลังกายเพื่อสร้าง core muscle นะคะ แต่เวลาจะไปออกกำลังกายก็มีแต่ก็มีไม่เยอะนะคะ ก็เลยมาให้มีตัวช่วยสักหน่อยนะคะ ก็คือเจ้าเครื่องนี่แหละ Muscle Sculpt มาปั้นก้นแล้วก็ปั้นหน้าท้องนะคะ รวมถึงก็จะมีหัวนะคะที่เป็นเก้าอี้นั่งนะคะ มาช่วยกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานที่หย่อนนะคะ ให้ตึงขึ้นด้วยก็จะเหมาะกับคุณแม่หลังคลอดนะคะ หรือคนที่มีอาการกั้นปัสสาวะแล้วมีปัสสาวะเล็ดนะคะ ก็ใครมีปัญหาเหล่านี้นะคะ ปวดหลังอยากบุคลิกดีขึ้น หรืออยากจะปั้นก้นอยากจะสร้างซิกแพคหรือว่ามีปัญหา หลังคลอดแล้วมีปัสสาวะเล็ดหรือว่าอยากจะมีมาดูแลกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนะคะ ก็สามารถมาปรึกษาหมอได้เลยนะคะ ที่ Yada Clinic ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีเครื่อง Muscle Sculpt ทั้ง2สาขาเลยนะคะทำได้ทั้ง2สาขา แล้วก็คนที่ทำให้เนี่ยก็เป็นพยาบาลวิชาชีพ และนักกายภาพบำบัดวิชาชีพค่ะ